โอเคเนาะสบายดีเพื่อน,นๆน้องๆเบอร์ทุกคนนะัพบกับอายุนเซียนเคยสําหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้เนาะอายุนจะมาเล่าเรื่องเล่าประสบการณ์ชีวิตตอนอายุนเะนาะได้อกหักขังแหลกเนาะว่าจะเป็นแนวใดเนานะอายุนจะบอกวิธีการแลวกะ็มุมมองเนาะในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในการกล่าวพานอุปสรรคอกหักนั้นไปได้แนวใดเนาะอายุนมีเทคนิคมีคําแนะนําสรุปให้ฟังถ่ายคลิปเนาะอ่ะ อายุนส่าทุกคนนี่เนาะไพ่ก็เคยมีความหักไพ่ก็เคยผิดหวังเคยโอ้กหักแต่ความเจ็บปวดน่นมันกัแตกต่างกันไปเนาะเป็นทางประสบการณ์เป็นทางบทเรียนเป็นทางความหูสึกดีๆก็มีเนาะมันมีไรลาดราสตรอยู่ในหันและเนาะอ่ะนี่แล้วเนาะความหักก็เป็นแบบนี้แหละสาหรับเรื่องรล่าของอายุนนี่เกิดขึ้นวังตอนอายุนคบกับผู้หญิงคนแรกผู้หญิงคนอา้นกัชื่อได้ดีอยู่หรอกผู้หญิงคนแรกคบกับเรา สมัยอายุเฮียนม่อสีนี่แหละประมาณม่อ 4. สีส่วนหนาหันกับคบกับคบคบกันไปกับประมาณได้ปีป้ายควมหักหาก,กันแบบ <c oughs> ตามภาษาวัยเด็กนี่แหละทุกคนหักกันตามภาษาวัยเด็กนี่แหละกับโบเลยคิดว่าสิจริงจังไล่นะฮักหลินหักมวนหักแบบตามภาษาวัยเด็กตอนหักกักกันแบบหลินหลินนี่แหละแบบสูบแบบแฟนธรรมดาโบได้จริงจัง พี่แหละแบบนันมาเจ็บมาเจ็บตอนที่เห่าเห็นเขาเห็ดกับเหพา่นแหละเออรูว่าโอ้ักครข้งแหลกมันเป็นแนวใดมื้อนั้นาหลังจากที่ครบอายุจะราแบบยอยะหลังจากที่ครบกันมาเนาะได้ด้วนแหละได้ปีป้ายครบกับครบเลิกนั่นแหละ่ามเดือนดีสีเดือนเลิกสามเดือนดี4ีเดือนเลิกแบบนี้แหละเห็นไหมมักไหมเจอไหมกับครบไหมไปเลยแต่ว่าครบเลิกคบเลิกแต่ระยะเวลารวมๆก็ประมาณปีป้ายความผูกพัน ความหูวซึกความหักกะเกิดขึ้นในระดับหนึ่งคือเขาบอกแล้วว่าตอนที่เขายังหักกันตอนที่เขายังคบกกันเขาบูหูแล้วว่าเขาหักกันลายเท่าใดผู้ละเขาจะมาหูวซึกใดตอนที่เขาจากกันไปหรือว่าได้เลิกกันไปผู้เละโอความหูซึกแบบพอดีมีอยู่มือน,นึงตอนนั้นหลังจากที่เลิกกับแฟนผู้นี้ไปแล้วแบบพิดกันงอนกัน,นยังจังย่างเลยอายุจืบบ่ได้แล้วก็เลิกกันไปกับบริษัทห้าเราประมาณอาทิตย์หนึ่ง พอดีมีมือนึงอายุนไปหลินกระมูไปหลินห่านไปกับไปนํากันทั้งเบิดเถืนีคนมีแต่ผู้ชายเบิดไปหลินหานดื่มเหล้าดื่มเบียร์เมาแล้วกระพดีมาเจอแฟนเก่าอายุนที่หากระบ,บอกเลยกันไปวงลาสุดนี้เลยมากับผู้ชายคนอื่นเพิ่นมากระมูเพิ่น2คนแบบยิงซองใส่ซองมาซองคู่เลยนะรับรถจักมาแล้วก็ย่งางเขาห่านผ่านโตอายุนไป ยืนกันแน่เบิ่งก็มูแบบอ๋อแบบมันเจ็บเจอขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอเสียงบุรียังอยากห้องเนาะแต่ว่าอารมณ์ในตอนนั้นมันเป็นแบบคล้ายๆคือเพลงนี้แหละแบบเจ็บจีดขึ้นมาตอนนั้นแต่กับหักษาฟอร์มเก็กไว้กนกัแต่ว่ามูกับเบิอาการออกแล้วแต่ห้องพยายามแบบเข้มแข็งน,นะนะแบบพ่อยามเสียฟอร์ม พอดีเขากบน,นัง่งกินเหล้ากินเบียร์คนข้างน้นไม่เห็น,นยุนเขากบบเวอร์ไปหน่อยนึงเือกันนะแบบตกใจคือกันยุนกับแบบบ้าเขากินไปเห็นแบบโบโซนใจนะบันนี้อยู่ในหัหนเราหันเบียร์เรามันก็มีอีกเพลงหนึ่งที่มันเสือกมาถึกทีถึงเวลานะแบบ เขากินเหล้ากาลังได้ฟิลเนาะกาลังอารมณ์มันกาลังไปล่ะคันนึงมีเพลงเศร้าที่แบบว่ามันเขากับอารมณ์มือนแบบเพลงเกี่วกับแฟนเก่านันนี่ยังอะแบบยูยูน้าตามันก็เริ่มซึมซึมซึมนะแต่กับพยายามสีแบบเซ็ตยังแต่มู่ก็เบิองกอ่ะนะแล้วก็ตบบ่าเอ้เสียวบ่เปอนยังเลยนะหามาใหม่ครับมือแรงหามาหมู่กับปอบใจมันก็คือซับอนอยู่ในหัวนะหัวใจนี่เริ่มตุบตับตุบตับ เนบาดแห้งก็แห้งบาดสากระสมือตินนยิ่งเลิมสันมือมันสันยังไม่เบิดนะนะเดี๋ยวเหายังบทษนสินกระผามนั้นเขายังทําใจบ่ได้แมนอยู่ว่าเขาเป็นคนบอกเลิกเขาอ่าบัดไม่เห็นเขามีคนใหม่แลวแบบโอ้มันโคตรเจ็บเลยแหละคือเขาบอกแล้วว่าผู้หญิงนี่เวลาถึกบอกเลิกไม่ไม่ผู้หญิงเขาจะเจ็บเนาะผู้ชายจะเจ็บปลายกลัวอีกเมื่อหูว่าผู้หญิงคนนั้นมีคนใหม่เขาใจคมรู้สึกนั้นเลยตอนนั้เห็นยังบ่ถึกแล้ว กับพอดีเซ็กบินมันนี่หลังจากกินได้ระยาหนึ่งลวเซ็กบินเขาบปลินทหารเทคต่อมันเนี่เขาไปเทคต่อคือเราชิบูเจอเขาแล้วได้แบบเออออกไปคนละหารแหละเต็นไปเต็นมากําลังมวนแล้วกับมูบนนึงเห็นยางเขามาคือเก่ออ๋อแบบไปใส่กับเจอไปใส่กับเจอเขาก็ไมา่กินเขาเขามาเตนน็ดต้อการกอดคอกันเ,เดี๋ยวโอ้แบบอารมณ์ตอนนั้นเริเม่มเมาแล้วเลือดเลือดเลือดเริเ่มขึ้นนาอะไรอยากหายแล้วตอนนั้น แมอยากตีเขาเลยมันใส่ผู้ชายเลยวันนี้เออบอกขึน้นเทิงแฟนเขาเละขึ้นมันใส่บอกผู้ชายคนนั้นหลอยากตีเขาเลยวันนี้ก็เลยส่วนมุมแบบนี้ห้าเหลืองอย่างเงี้ยนะวันนี้เขาก็มาสองคนในผู้ชายนะยุ่กับอยากห้าเหลืองแล้ว,วันนี้เอออยากกวนอยากสร้างคันหนึง่งกับยางเขาห้องน้ำกับทำท่าอะไรตำตำลังผู้ชายเขาเลยนะตึก,กเขาก็หัวแล้วว่าเี้เป็นแฟนเก,าากนะ่าใช่ไหมฮิบกวนเขา กกวนเขาลรากินก๋บยจีความสุขกับบวันนี้นานยุงทีแล้วบันนี้มูซีหาคนแนเบิองกลุ่มโต๊ะของผู้สาวแบบแนเบิองสายตาอาขานั่นแบบผอมสีห้าเหลืองนะเขาก็แห้งเห็ดใส่เขาก็แห้งกอดแห้งจูบกันแห้งเห็ดใส่โอ้แบบอ๋อแบบไม่แจักสี่วาเลยนความสุขตอนนั้นมันเป็นแบบอารมณ์เพลงเพลงใหม่แหละนด้ยังยืนเห็นนาเล็มเละแล้วกดมือถือไปหาผู้สาว อยากถามว่าเขาที่ไปกับเจ้าคนนั้นเป็นใครคือใกล้สิทธิ์กันคักแน่จึงเป็นนั่งแย่เขาสูญกายโอ้ยกระเจิดสงสาละทุกคนกับพีกับติดตามเขาแล้วแบบนี้ล่งางอ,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 อย่างเนี้พอเพิ่นก็ออกเซ็งบินออกจากห่านอายุนกันนำขี่ดรดนำกดเขาแบบติดตตามเขานะหูแล้วว่าเขาสิไปใส่ต่อพอเวลาตอนนั้นมัน สิบสองโมงป้ายแล้วเออหัวแล้วว่าบานผู้สาวเฮาเขาก็อยู่ใกล้นะเขาเขามาลินแถวในเมืองหัวแล้วว่าเขาสิไปนอนใส่นะแบบโอ้แหงเดิกแหงหลุ่นหลุ่นขนาดแบบอยากให้ผู้บ่าวเขาเมื่อทรงยื่อนพี่น้องเขายื้อนเขาเนี่ยนะแบบบอยากให้เขาพาไปต่อเนี่ยบุรีบ่งามนะเขายังใจลึกๆแล้วเขายังหักเขาเขายังขึ้นเสียได้เขาเอาง่ายๆคือเขายังเป็นม้าหัวกลางอยู่นะแบบโอ้ขึ้น สิ่งที่เขาห้ามก็คือเนาะแบบบ่มักให้แฟนเขาใส,าสา่สงฆาสันใส่เสื้อใายเดียวแบบแต่งโตโปไปหลินกัางขึ้นนะแต่ว่าเขาเลิกก็ไม่เขาไปเขาเป็นอิสระเขาแต่งโตแบบที่เขาบ่มักเลยเขากเ็เฮ็ดทุกอย่างแล้วก็ไปกับคนใหม่อ๋อก็น่ำมึงเขาแล้วน่ำติดตามเขาพี่เขาก็พยายามคิโรนีเนี่ยพ,พี่อายุฮาบ่เห็นผเพิ่นล5กระจีบกันใหม่ๆคือก,กันนะตามเบิ่งร์ก็5กำลังออกเดตต้กันครั้งแรกนหลกอะไร,พ,ร,ะพ,ร,ะพ,ระพี่ไปเจอผบพลนนังหลินอยู่สวนซาธา แบบนั่งจูจีกันแบบเบาซ่าแล้วในมุมมืดเหมือดน้อยหนึ่งนั่งคนละคูคนละคูนั่งอยู่ทังรถจักรแน่แล้วก็อยู่โตหินแน่อยุนขี่รถหล่อห้าคนหนึ่งแนมเห็นก็ขับรถไปจอดทั้งขางปึ๊บกับมูซีคนมูกับวัททิมแน่อายุนกะย่งางครับไปเลยแหละแลแบบต้อนอาหารขาดสติแล้วนึงมาเขาเมาซ้อมมาเขาโบยานแล้วเขามาไลาก่กลัวเด้ชามมาแล้วเขาแบบห่วงกัางมาห่วงกัางอยุนก็ย่างครับไปก็ไปยืนแนมมึงหน้าผู้สาว กับบปากันก็เซยอ,อายุนกับว่าเจ้าคือเหตุแบบนีกบข่อยอันนี้เป็นไพ่อยู่นะแฟนใหม่บ่มันกับปกบปากไม่เม่อบปากแบบนั้นอายุนกับนาลาและซึ่งแล้วแบบเขาบอกคนเดียวนะเขาบ่สนใจเขาเห็น,หน้าตาเซย์เขาจะอายุนกับดึงแคนผูซาวแบบดึงเจะขึ้นรถนะดึง พี่มอสน่ยก็ดึงไหวดึงกันดึงกันไปดึงกันมาดึงกันไปดึงกันมาพี่แทนานี่ยก็เลยบอกว่าพอน่าเลิกกันแล้วก็ยังไม่ว่กหนูเขาไม่แย่มืนเดิมถ้าเจ้าดีนะผู้หญิงเขึ้นก็ยู่น้ำเจ้าแล้วนะมึงไ่ต้องบอกจริงๆนะมึงไ่ต้องบอกมึงนั่งยืดสิปากมึงต้องบอกไอ้ยู่นะพี่เซาผู้สาเนี่ยก็พึ้นมืออยู่นแล้วก็บอกว่า นี่แหละเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มากเลวเฮื่อนใหม่ยุนที่ใหญ่เอาไม่ยู่เบะ่้ายเลไลายเบะกันทุกคนคัหรบกว่าป๊กหนึ่งเบะหน่อย หายกินหยาให้เพื ids, right? ่อนเลยแหละแก่งตุกนาํใช่มัมเแลยนใบประตูเอาะอปสรรคบอกเลืองเสาแล้วยังมาเจอเลืองเสาอีกหลังจากนั้นนอก็ดึงกันอายุนกบุจือแบบตอบโต้ว่าที่กันเดี๋ยคเขาบอกหุ่นแห้งนี่แหละอายุนจือแต่ว่าประโยคนึงที่อายุนบอกึ้นว่าหัวเต็ง่แพ้เขานะหัวแฟนเฮ้ากับ่บลีนน้าเฮ้าแบบจะได้ก็ับไปคนน้นแหละอายุนก็เลยบอกึ้นว่า เออมึงอยากไปใช้ก็ไปเลดเชิญมึงไปเลดไปนอนแบบอันนั้นกันอยู่อยู่ห้องนั่นแหละเออบอลเฮาเคยไปยังกันแหละแบบบอกประศดเขานะไปเลดไปเลดอยู่บ้านพักนั่นแหละไปเลดไปนอนห้องนั่นแหละเออบอลเฮาเคยแบบอืมแบบอายุบอกแบบปลาหมกใส่เขานะแบบบอกแบบเพื่อประศดแล้วก็บอกสุดท้ายจื้อประโยคว่าเอ่อยินดีนะมึงเด้อที่ได้กินของเรือกูบอกใส่ตัวผู้ชาเนาะอ้อมอนั่นก็แบบแนวมึงอยยันตาเขียวนั่นแหละ หลังอางนั้นยืนกันยางขึ้นรถขับรถออกนี้ไปเลยกับหมูเพราะว่ากอรซินี่เห็นเห็นหมูคนผู้หนึ่งยางไปโทรศัพท์ห้าหมูวะนะแบบเขาโทรห้าหมูเขาเลยว่าโหเราต้องมีเรื่องทวงเลยเชียวมึงขอใช่แล้วมึงเมาใช่แล้วแบบเขาทามกันเลยนะยืนกันยางมีเรื่องแน่ใจหนึ่งกันยางเข้าแน่นะอยากหายแต่เราบอกดีจัาว่าบอกผู้หญิงบอกแฟนเกขาบอกแห้งนะบอกแบบมึงไปนั่นไปหนี่บอกเคยยืนบอกเลยบอกใช่เขาโหเราบทสนาเขาดิ แต่ว่าตอนอายุนบอกหันยังจืออารมณ์ตอนนั้นได้แบบเขาอยากหายนี่สุดขีดเลยมือนี้มือตีนนี่สั่นได้ทุกคนแบบมันสั่นเองมันแบบนำเสียงท่าทางก็ามันสั่นไม่เบิดนะแบบเขาเห็นยังบุถือหัวใจเขานี่นตุบเต่นตุบเต่ามันขึ้นลดแล้วคือว่าแบบคือคน,นเบิดแห้งคือเอาถือไฟฟ้าดูดนะคือแบบบ่มีแห้งเลยแบบร่อย แบบซีไฮกับบัเทิงขันว่าไฮน้นน้ำตาเดี๋ยวมันยังแบบซึมๆอยู่ซีไฮแบบหองไฮวิ่งวายฟุ้งฝ่ายกับบัเทิงขันนั้นในวินาทีตอนนั้นมันยังวุ่นวายมันยังซับซ้อนกับตัวเองอยู่นะแบบโหเจ็บอันความเจ็บเนี่ยบนหัวใจนี่คือแบบมีคนเอามีดเนี่ยมาค่อยๆกีดแ้วกอาเกลือเนี่ยมาท่าแบบโอ้เจ็บเลทุกคนหนีบอกเขาว่าองค์หักขังแหลกนะอายุนเคยตั้งแต่เคยตั้งแต่ทิมเร่าว่าเราเห็นียังไงเล่านาะแบบทิมเรายังแบบสุดท้ายเขาไม่เหตุใส่คืนเนาะ เขาไปมีคนใหม่เลิกกันไปนน่้าากับบริคิดเสียใจเสียได,ไ,ดได้ตอนตอนบอกเลิกราอนแต่ตอนมาหูสึกมาสําหนึกได้ก็ตอนที่เห็นเขาไปกับคนใหม่แล้โ,โหเจ็บเลยทุกคนนอนบารับบิดคืนคืนนะนอนบารับแบบกวนก็่ายคืนแล้วอเขาต้องไปไซสเขาต้อง ไปกินตับกันมื้อแรกนี่มันมวนเขาคือสิเขาสิคิดนาะเฮาบ่เขาสิแค่เฮาบ่เขาสิคิดขึ้นแลในหัวต่าง,างๆานาแล,ล้วรบริเวอแถ่ๆแ,แล้วมื้อแรกจังสันสิขึ้นแล้วคนเคยเป็นคนข้องเฮาสุดท้ายตกไปเป็นข้องคนอื่นยังไงแบบโอ้แบบมาห่วงกางเลยทุกคนแบบแต่สุดท้ายเมื่อเวลามันผ่านไปผ่านไปก็คือเขาบอกแหละเฮาคนเฮาเนะบุมีภัยตายหย่อนคนอื่นบ่หักดอก แต่เฮ้าสิใต้เงียบเขาบอหักตัวเองนี่แหละคือในเพลงเขาก็บ,บอกแล้วเดีไม่มีใครตายเพราะคนอื่นไม่รักเดียแบบนี้แหละทุกคนแมนสุดท้ายแล้วเฮากับบริต้ายงียบน,นั่นดอกแต่เฮาก็เกือบตายได้แหละเพราะบ,บางคนเนาะเมื่อเห็นแบบนั้นขาดสติขับรถไว้พารถล่มตายหรือว่าไปผูกข้อตายกินยาตายก็นี่นะเนาะ้อ,อนว่าค้าคมขาดสติของเฮ้าแหละยุ่นกับเห็นมูเตวเนาะก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีน้องคนนึงเนาะอันนี้เป็นขอคิดเลยน้องคนหนึ่งคันเราโอบฮักครั้งแรกอันนี้คือกันเราเป็นหลุนน้องแล้วก็โอบฮักปอ๊บแล้วก็คือเห็นอายุนเป็นคนแหลกเลยเออหลุดอายที่แบบว่าปรึกษาได้ยังนะแล้วก็มาหาขอคําปรึกษาอายุนกับน้องเราก็มาลอยฟังเรื่องเล่าของเพิ่นกับแฟนเพิ่นนะนะก็คบกันไปได้เกือบ2องสมปีไหแล้ฮักกันเป็นผู้หญิงคนแหลกชายคนแหลกของกันและกันแต่สุดท้ายเนาะแฟนเราก็ไปมีคนใหม่เราเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด เท่าที่เคยเท่าที่เราเคยใจะเห็นได้นหะว,ว่าแต่สุดท้ายเราก็ยังถือแต่ยุนกับอะไรบอกเลยว่าความดีนะมันก็ส่วนความดีแต่คนม,มันบ่หักหมนจะได้มันก็บ่หักหรอกเจ้าซีดีให้ใต้จงไ,ได๋เจ้าก,ก็เป็นไห้เพียงคนดีแหละบ่ได้เป็นคนหักเออมาบดีน้องเราก็มาละบายอายุนกับบ่ได้ซ่วยยังไลย่ยดอกก็มีแต่ซวยห้าฟังน้องเราแหละน้องเราบอกอยังอยุนก็ตั้งใจฟัง เปิดใจหาฟังอารมณ์ของหลองเราแล้วก็บอกแล้วก็ระบายอายุนก็ฟังฟังฟังเล่าระบายเนอะอายุนบอกเลยว่าน้องอย่าบอกยังน้องบอกมาเลยน้องบอต้องปกปิดน้องมิยังน้องระบายมาระบายมาแล้วก็บอกบอกบอกมือที่หนึ่งมือที่สองมือที่สามแล้วก็มาหลีนน้ำอายุนบางเท่อายุนวางอายุนก็ขี่รถไปหลีนน้ำเราแล้วก็ระบายทุกครั้งที่เราระบายน้ำตาไหลไปตะอีต้นเลยนะอายุนก็เข้าใจคข่มงูซึ่งนั่นนะบันนี้อายุนก็แนะนำ เล็กน้อยแนะนํหนองเราบอกมีแต่บอกว่าแบบให้นนองหักตัวเองไลยๆอย่างนี้นองมันบ่เป็นความพิดของหนองดอกหนองเหตุนาที่ของหนองดีที่สุดแล้วพ้นมันอบมาเป็นแบบใดอยาความเจ็บปวดของนนองเรานั่นเห็ดให้นนองเราออกแต่เวียกที่เราเหตุได้เราเห็ุเวียกเราเคยแบบซื้อเครื่องซื้อคล้องห้ทถุมเทเงื่อนข้าให้ผููหยิ่งคนนั้นนะแต่ว่าเราย่อมออกเวียกเลยแล้วเรากลไปอยู่ไปนอนนาเม่เรากลับเมื่อบาดเมื่อหาแม่เแล้วนอนกับแม่นอนห แม่ก็หูแม่ก็ปอบใจยังขนาดแบบไงเราก็ยังเปนอนนําแม่นะแบบว่ามาขังนอนกลางคืนแล้วยังระเมอเห็นซื้อผู้หญิงคนนั้นนะนะอายุนกับปอบใจกันแนะนําเราไปจนอายุมาสรุปได้ว่าคนเฮ้านี่แม่ยังบอกว่าหักลายกับเจ็บลายเนาะหักลายกับเจ็บลายแล้วก็ทางออกที่ดีที่สุดเวลาองค์หักนี่สําหรับสไตล์อายุนเนี่ยนี้บบมีถือบบมีพิษเนาะทุกคนมันก็แตกต่างกัน สำหรับอายุนี่คือเขาออกจากคอมฟอร์ตโซนเนาะคอมฟอร์ตโซนแบบใดแบบเลิกคั้งตัวเองอยู่ในห้องมกมุ่นอยู่ในห้องเนาะไปเบิงหูกไปหย่อนสตอรี่ไปขึ้นเรือเดิมๆไปพังเพลงเสาๆเพื่อซ้ำเติมบาดแพ้ อันนี้เฮ็ดได้เนาะบางโมเมนต์เนาะถ้าเฮาบ่์ไว้ท้ๆให้มันออกมาแล้วเนาะระบายก็ภพยได้ระบายแล้วเนาะคนที่เฮาไหวใจให้มันออกมาระบายมันออกมาอยากบอกอยากเบอกยังระบายมันออกไปถ้ามีโอกาสได้บอกกับเขาเฮาก,ก็ไปบอกไปเว้ากับเขาบอกแต่ว่าเป็นครั้งสุดท้ายระบายเป็นครั้งสุดท้ายเนาะหลังจากนั้นเนาะเฮาก็คิดแต่ว่า <c oughs> เฮาสิเปลี่ยนแปลงตัวเองวิธีการก็คือเนาะ1ออกจากคอมฟอร์ตโซน ไปหาหมูหาพอหาแม่อยูกอย่กับไอยกับนองกับสั้นเลี้ยงก็เฮาไปหลินกีฬาไปบันเทิงไปท่องเที่ยวแบบได้กระได้เนาะที่เห็นให้เาออกจากจุดเกา่าหูมีลบโหลดบ่ต้องไปสนใจอ่ลบหูบลบบล็อกเขา้าบล็อกใดบล็อกขันบยอยังคาหูยังเนาะแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นเนาะ มือนีนี่ถ้าเป็นจากสี่แล้วมือถ้าต้องดีขึ้นากกอ,อาเนาะเออน้ำหนักเขาา้าร้ายประปลดน้ำหนักบอ่อเขาดำเขาอบผิวเขาบ่มีเงินเขาไปห้างเงินเขาไปเห็ดย่างกระไดเนาะเขาวัดไซบาทพังท้ำเห็ดย่างกระไดเนาะให้เตียงดูดีขื้นมีราคาขื้นเนาะแล้ววันหนึ่งเนาะเขาชิมมองกับมาเข้าเองแล้วว่าอ้มันคือเปลี่ยนแปลงร้ายแทะมันเลอก็ผอยไปชีวิตมันดีขื้นขนาดโอ้แบบมันดูดีขนาดโอ้อย่าให้เขาเบิ่งหย่อนกลับมาแล้วว่าโอ้ กูคิดถึงแล้วที่เหลือกระบักนั้นไปเบ่งแม่สุดท้ายมันบ่มีสังห้องหายฟุ้งไฟสซมสันเวียงานทำกับบ่เฮ็ดต้มโตกับสุดโ้มจอยพร้อมขอบตาดำเขาหนามบ่กินขี่ลายบ่เป็นตาเบิงกูคิดถึงแล้วที่กูถิมมันไปอยาให้เขาคิดแบบนี้เนาะให้เขาคิดพิษที่ถิมเขาไปอยาให้เขาคิดถึงเนาะ่ะะน้นแล้วเนาะกลัมมาโฟกัสกับตัวเองหักตัวเองลายๆเนาะอ่ะ แล้วเขาจะเสียดายเขาเองเนาะถ้าว่าเขาเหตุตัวเองให้มันดูดีให้มีราคาเนาะแล้วคนดีๆก็จะเขามาหาเขาเองเนาะคนเฮานี่นะทุกคนอันนี้จากประสบการณ์เดิมเขาเหตุตัวเองแบบใดเขาจะพบเจอคนแบบนั้นจะเหตุตัวเองดีเจ้าก,ก็จะมีมูด,ดีๆแล้วความดีของเจ้ามันก็นจะพาเจ้าไปอยู่ในสังคมดีๆความดีนะมันจะดูเ้าคนดีๆเขามาหา ถ้าเจ้าเป็นคนบุดีแน่นอนเนาะมูเจ้าส่วนใหญ่มันก็มีแต่คนบุดีแหละจะมากไปลินไปเที่ยวมูเจ้าก็มีแต่พวกมากไปลินไปเที่ยวคือกันนั่นแหละคนคือกันนั่นแหละอ่าจะมากลินกีฬาหมูเจ้าก็มีแต่คนลินกีฬาหันแล้วเนาะความความคิดของเฮานี่เรกว่าการที่เฮาเหลือเปลี่ยนแปลงนี่มันสามารถดึงดูดสิ่งที่เฮาต้องการไดรีเนาะทุกคนเนาะคิดดีก็ไดดีคิดซัวก็ไดซัวเนาะอายุแนะนอนเปทุกคนคิดบวกเป็นพลังบวกหลายๆเนาะครับ อาแต่สิ่งดีๆเขามาสุดท้ายเนาะคืออายุผ่านมาตอนนี้นี่นะเท่าให้องค์ฮักเอกซีเจบ็บบออกซีเจ็บแต่กัเขาใจมั่นแล้วเนาะสุดท้ายแล้วเนาะไฮสิเจอเหลืองให้ใหายยังมาก,กะยา สุดท้ายแล้วเ้าก็จะกล่าวผ่านมันไปได้แล้วเฮาจะเบิ่งเห็นว่าเหลืองนนมันเป็นเรื่องจิ๊บอยเหลืองเล็กน้อยเนาะแม่อย่าง้ระวังห้อนห้ตอนฟุ้มไฟสิเป็นสีตายแต่ตอนหนีเนาะเมื่อเฮาผ่านมันมาได้แล้วทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคนเฮาเนาะบ่สีเหลืองดีเหลืองหายสุดท้ายแล้วหฮาก็ต้องผ่านมันไปอยู่ดีเนาะชีวิตมันก็ต้องดําเนินออกไปอยู่ดีโลกนี่มันยังกว้างไกลเนาะออกจากกล้าเขาเฮาแล้วเฮาจะเห็นโลกเองเนาะหั่นแล้วเนาะมีแต่ว่าหักตัวเองหลายๆหั่นแหละยอมหับกับตัวเอง และวกับคืออายุนยังจืไดได้คํานึงเคยยินเขาบอกว่า,วาการเวลาบได้หักษาทุกสิง่งแต่การที่เฮานยอยมหับความจริงนี่แหละจะหักษาทุกอย่างเนาะอีอลีทุกคนใส่ได้คํานี้หักตัวเองหลายๆหักตัวเองให้เป็นแล้วความหักดีๆมันก็จะเขามาเองดกเนาะสิ่งใดที่มันโบมแมนมันจะสิ่งใดที่มันโบมแมนสําหรับเฮานะนะ อาชีวิตของเฮาหรือว่าเวลาในชีวิตมันจะค่อยๆขัดออกดันออกดันออกไปเองเนาะสิ่งใดที่มันบวมแมนมันบวมมาอสมกับเฮาเนาะอาสิ่งใดที่มันแมนมันจะค่อยดูดค่อยเขามาเฮาเองเนาะสุดท้ายแล้วน้องพูนะหันเรากับไปอยู่เวียงหาเงินซื้อรถมีรถเป็นของตเตงแล้วแล้วก็มีเงินพักมาให้พ่อให้แม่แล้วก็มีผู้ยิ่งดีๆจริ้งใจเขามาเราอีกหลากหลายคนเนาะันอะไรเนาะผู้ยิ่งดีๆกับ เดียยดยดาาดย๋ยวนีย่ผู้หญิงผู้นั้นกับผู้ชายแฟนใหม่ไปนน่ะเลิกกันไปเป็นเท่าได้ื่อแล้วเนาะนะแต่ว่าสําหรับน้องผู้นหา้นล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะและชีวิตของเราก็ดีขึ้นดีขึ้นเนะนาะฉะนั้นแล้วเนาะองห,กญญงหักบนะ่เป็นหยังดอกเนาะองหักมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะมีมีหักก็ต้องมีมีความหักก็ต้องมีผิดหวังมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วเนาะแล้วมื้อนึงน้องก็จะผ่านมันไปเนาะแนวใดสิมีความสุขกแหลนะเนาะเฮ็ดเอาแหละแล้วก็รักตัวเองหลายๆเดอ้อขอให้น้องๆโชคดีเนาะ สำหรับผู้ใดที่บ่งคลิปนี้มาฮอดวิทีนียุ่นกับขอขอบใจหล,ล,ลายเนาะถือว่าน้องกับตัางใจเนาะบมเป็นยังเนาะมือหนึ่งเขาอาจสิ่านมันไปได้แบบสบายๆเขาแนมมามันอาจจะเป็นเรื่องแบบคีบปซปิวนะสำเนาดีทุกคนขอให้โชคดีเนาะสำหรับเ,ออเอบจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายทุกคน